สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง DNR Board Game นะครับสำหรับวันนี้ก็มาเป็นคลิปของเกม The Hillock of Gardener นะครับศึกตลาดไร่แห่งขุนเขานะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะอยู่ในซีรีส์เอ่อ Dorendia Kingdom Series นะครับอาณาจักร Dorendia นะครับ ซึ่งในซีรีส์นี้ยังมีอีก สอง เกมนะครับ ก็คือเอ่อ The Ocean of Privateer นะครับ แล้วก็ The Library of Sorcerer นะครับ ซึ่ง สอง เกมนี้เล่นยังไงก็เดี๋ยวไปดูในคลิปของมันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็จะมาเอ่อ set up มาเล่นให้ดูนะครับสำหรับเกม The Hillock of Gardener ศึกตลาดไร่แห่งขุนเขานั่นเองครับอ่า The Hillock of Gardener นะครับ เป็นเกมที่เล่นได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คนนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ในเกมก็จะมีคู่มือทั้งภาษาไทยนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะ ซึ่งก็จะมีการยกตัวอย่างเอาไว้ มีแค่สองหน้านะ เหมือนของตัว Sorcerer และ Privateer เลยครับ แล้วก็มียกตัวอย่างไว้อย่างชัดเจนนะ ก็สามารถอ่านได้ แต่ว่าโอเค คลิปนี้ไม่ต้องไปอ่านหรอกครับ เราก็จะมาให้ดูเลยว่าเล่นยังไง เซตยังไงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ในเกมนะครับ ก็จะมีการ์ดนะครับ เป็นการ์ดตัว phase summary เนาะ แล้วก็มีการ์ดราคานะครับ แล้วก็มีการ์ดตลาด อันนี้อย่างละใบเนาะ แล้วก็มีการ์ดตลาดทั้งหมด ห้า ใบนะครับ มีการ์ดพืชผลทั้งหมด ห้า ชนิดนะครับ แล้วก็มีการ์ด first player นะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมี สอง โหมดครับ มีโหมดแบบกลางตลาดกลางคืนด้วยนะครับ ถ้าสมมติเราเล่นตลาดกลางคืนก็พลิกมาเป็นฝั่งนี้เนาะ นี่ ก็จะเป็นตลาดกลางคืนอย่างนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดกลางคืนก็จะเป็นฝั่งกลางคืนแบบนี้ อ่า แต่ว่าโหมดปกติของเกมอะครับ ตลาดกลางคืนจะเป็นโหมดง่ายครับ แต่ว่าโหมดที่เป็นปกติของเกมจะเป็นตลาดกลางวันนะ คือจะเป็นตอนกลางวันสีแบบนี้เนาะ โอเค อันนี้คืออุปกรณ์ของเกมครับ เดี๋ยว set up ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ มาถึงการ set up เกมนะครับ เอ่อ เราจะเล่นเป็นโหมดเกมปกติเนาะ คือตลาดกลางวันนะครับ ก็ให้เราใช้ตัวฝั่งตลาดกลางวัน อันดับแรกก็ให้เอาอันนี้ครับมาจับคู่กันแบบนี้ แล้วก็ตั้งโทเค็นราคาเอาไว้นะครับ ข้างๆกันอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำการสุ่มนะสับนะครับ สับ แล้วก็สุ่มตลาดนะครับ ให้เรียงลงไปห้าอันนะครับ อ่ะ มันมีห้าอันอยู่แล้วแหละ ก็คือเรียงลงไปวางแนวนอนแบบนี้ครับ ห้าอันเรียงไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการสับเจ้าตัวการ์ดที่แบบการ์ดพืชผลนะครับ แล้วก็อ่ะอันนี้เล่นสองคนเนาะ ถ้าเล่นสองคนเนี่ยจะเอาออกการ์ดออกยี่สิบสองใบนะครับ ถ้าเล่นสามคนจะเอาออกสิบห้า สิบห้าใบ ซึ่งก็จะบอกไว้แล้วตรงนี้เนาะว่าถ้าเล่นกี่คนเอาออกกี่ใบเนาะ อันนี้เล่นสองคนก็สุ่มออกยี่สิบสองใบนะครับ โอเคครับ ซึ่งอันนี้เป็นยี่อ่าเป็นเป็นกองการ์ดที่สุ่มออกไปแล้วยี่สิบสองใบนะครับ ก็ตั้งเอาไว้ตรงนี้ครับอ่าเราจะมอบ first player card เนี่ยให้กับผู้เล่นที่ตาม rulebook นะก็คือคนที่กินผักล่าสุดนะ สมมติอ่ะเป็นฝั่งนี้แล้วกันนะครับฝั่งเราเล่นเป็นฝั่งนี้ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะ เป็น A กับ B อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็แจกการ์ดให้กับผู้เล่นคนละหกใบใบหกใบโอเคครับอ่ะเท่านี้ครับเราก็พร้อมเล่น The Hillock of Gardener ศึกตลาดไร่แห่งขุนเขาแล้วครับ เล่นยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นแล้วก็สอนไปพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นวิธีการเล่นเกมนะครับ ก็ เล่นเล่นแบบสองคนเนาะนี้เล่นให้ดูแบบสองคนก็เล่นหกรอบนะครับ ถ้าเล่น สามถึงสี่ คนเนี่ยจะเล่นห้ารอบนะครับ อันนี้จริงๆเดี๋ยวอันนี้จริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเซตลงมาเพื่อจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ก็ หนึ่งตาของเราเนี่ยก็เริ่มมันจะมีทั้งหมดสาม flow ที่ต้องทำก็คือหนึ่งก็คือการปั่นราคาสองก็คือการปลูกพืชพันธุ์ในสวนของตัวเองสามก็คือการจั่วการ์ดคืน เท่านี้เองง่ายๆ เมื่อเราเล่นสาม step นี้เสร็จแล้วปุ๊บก็จะวนมาทางซ้ายมือครับ วนทางซ้ายมือคนอื่นก็เล่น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 จนทุกคนเล่นครบก็ถือว่าจบหนึ่งรอบนะครับ จบรอบปุ๊บเดี๋ยวมีการเติมของในตลาดนิดหน่อยเดี๋ยวผมอธิบายทีนึงนะครับจากนั้นแล้วก็เวียน first player ไปทางซ้ายมือแล้วก็เล่นอย่างนี้ต่อไปหกรอบเมื่อไหร่ก็จบเกมนับแต้มนะครับอ่ะ ที่ผมบอกว่าปั่นราคาปลูกแล้วก็จั่วมีทำยังไงอ่ะแล้วทำไปเพื่ออะไรเดี๋ยวเอาเรามาลองดูกันนะครับ เอ่อการพืชพันธุ์ในเกมนี้มันจะเขาก็ตามนี้เลยมีแตงโมมันฝรั่งมีองุ่นมีฟักทองแล้วก็มีข้าวโพดเนาะ แต่ว่าตรงนี้ของตลาดยังไม่ต้องสนใจนะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวอธิบายทีหนึ่งนะครับ อ่ะสมมุติผมเล่นให้ดูว่าผมอ่ะผมปั่นราคาก่อนอ่ะผมผมปั่นราคาผมวางอันนี้การปั่นราคาคือการวางการ์ดผลไม้พืชผลพืชพันธุ์ของเราครับไปที่ตลาดไหนก็ได้หนึ่งตลาดวางไว้ข้างล่างการ์ดตรงนี้สมมติผมวางนี้อ่ะ ผมวางนี้ใช่ไหมครับอ่ะวางนี้ปุ๊บ นี่คือปั่นราคาแล้วจากนั้นเราทำการปลูกที่สวนตัวเองสองใบก็วางไว้หน้าตัวเองอ่ะสมมติผมปลูกสองใบปลูก ปลูกอันนี้แล้วก็อ่ะปลูกอันนี้แล้วกันอ่ะอย่างนี้ นี่คือปั่นราคาปลูกปุ๊บแล้วก็จั่วคืนอีกสามใบให้มันเต็มหกใบเหมือนเดิมก็ถือว่าจบ turn ของตัวเองแล้ว เห็นทีนี้ถามว่าเราทำตรงนี้ไปเพื่ออะไรนะครับทุกคนจะเห็นว่าป้ายของตัวการ์ดตลาดนะครับมันจะเป็นอ่าข้างบนนี่คือ most หมายความว่า ตลาดเนี้ยมีพืชมีพืชมีพืชพันธุ์อะไรเยอะที่สุดเขาจะได้มูลค่าสองบาท ต่อหนึ่งใบที่เราปลูกอ่ะสมมติเดี๋ยวอาจจะงงสมมติผมอ่าสมมติจบเกมเป็นแบบนี้แล้วกันผมทำให้ดูแบบนี้เลยครับ สมมติอันนี้อ่ะเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ สมมติจบรอบเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ สมมติจบเกมเป็นเป็นแบบนี้แปลว่าตลาดเนี้ยอะไรเราก็จะมาดูว่าอะไรเยอะที่สุดในตลาดนี้แปลว่าก็คืออ่าองุ่นมีสองผลฟักทองมีหนึ่งผลเพราะฉะนั้น องุ่นเยอะที่สุดเพราะมีสองผลเพราะฉะนั้นองุ่นเนี่ยครับจะได้สถานะป้ายบนของตลาดแห่งนี้ก็คือตรงนี้ เช่นเดียวกัน พอเราโซฟเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเห็นว่าที่สองก็คือเจ้าฟักทองนี่แหละเพราะฟักทองมีอยู่ใบเดียวก็จะเป็นที่ที่สองของอันนี้ แปลว่าตอนนี้ ตลาดแห่งนี้องุ่นได้ สองบาทฟักทองติดลบหนึ่งสมมติจบเกมผมมีแบบนี้ผมมีแบบนี้แล้วกันนะผมจะเกมแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอันเนี้ยผมจะมีค่าเท่ากับ สี่บาทเพราะว่าอันเนี้ยองุ่นละสองบาท อันนี้ก็คือสองบาทสองบาทสี่บาทแล้วเนี้ยติดลบหนึ่งก็คือลบหนึ่งบาทแปลว่าเนี้ย สามบาทจากตลาดนี้ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีหลายๆตลาดเราก็จะทำการปั่นราคาแล้วก็ปลูกพืชพันธุ์เข้าไปนะครับเพื่อดูว่าสุดท้ายเราจบที่การทำกำไรเท่าไหร่คือเกมนี้เป้าหมายของเราคือเราต้องการเป็นฟาร์มที่สามารถทำกำไรได้สูงสุดเนาะ โอเค เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยว sample ให้ดูแต่ว่าบางตลาดเนี่ยมันจะมีติดลบเห็นไหมครับบางตลาดก็จะมีติดลบแบบนี้อ๋อขอโทษครับหลุดเฟรมอ่ะก็จะมีติดลบอย่างนี้เหมือนกันเนาะอ่ะเอ้ยลืมไปอย่างหนึ่งถามว่าตรงนี้มีไว้ทำอะไรล่ะอ่ะคืออย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าทุกคนเห็นว่าอ่ามันมี most มันมี second most อะไรอย่างงี้ไหมมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าจริงๆแล้วมันมีโอกาสที่มันจะเท่ากันได้สมมติจบเกมมันเป็นแบบนี้ จบเกมเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับว่าอย่างเงี้ยอ่าฟักทองก็สองใช่ไหมครับองุ่นก็สองถ้ามันเท่ากันตัดสินยังไง ตัดสินอย่างนี้ครับ ตลาดตรงเนี้ยเราสุ่มออกมาเรียงใช่ไหมครับ ซ้ายไปขวา เพราะงั้นแต่ละเกมจะไม่มีทางเหมือนกันเนาะอาจจะมีโอกาสเหมือนกันยากมากคือมันก็แล้วแต่ว่ามันจะออเดอร์ยังไง เราจะถือว่าเกมเนี้ยแตงโมเนี่ยมี tie break สูงที่สุดก็คือเก่งสุดว่าง่ายแตงโมเก่งสุดข้าวโพดอ่อนสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับทุกๆการตัดสินผลของเกมนี้ไม่ว่าจะเป็น most second most หรือแม้แต่ least เองก็ตาม เราจะดูเลยว่าอันไหน tie break สูงสุด เช่นผมบอกว่าอันนี้ฟักทองกับองุ่นเท่ากัน ตัดสินยังไงใครได้ most ล่ะก็ดูอย่างนี้เลยครับอ่ะตอนนี้องุ่นเป็น tie break ที่สามฟักทองเป็น tie break ที่สี่เพราะฉะนั้นอ่าองุ่นจะเหนือกว่าฟักทองเมื่อองุ่นก็จะไปเป็น most ครับ แน่นอนว่าอันรองลงมาก็จะกลายเป็น second most แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นในในเกมนะครับเมื่ออะไรก็ตามที่มันเท่ากันเท่ากันเมื่อไหร่เราจะดู tie break ตรงนี้เป็นหลักนะครับแต่ทีนี้จุด twist ของเกมมันจะเป็นอย่างนี้ครับว่าเมื่อเราเล่นการ์ดจนหมดกองเมื่อไหร่เนี่ย จะถือว่าเข้าเอ่อ phase ที่สองของเกมคือ จะเป็นการตลาดจะคว่ำทั้งหมดทั้งที่เราปลูกแล้วก็ที่เราเล่นด้วยเพราะฉะนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นไปดูก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ดูแล้วกันโอเคครับมาก็เล่นไปด้วยกันเลยนะครับ ก็อ่าอันนี้เล่นสองคนเนาะเพราะงั้นก็เล่นทั้งหมดหกรอบนะครับอ่าการหมดกองเมื่อไหร่ก็เข้าช่วงที่สองเกมซึ่งการเป็นการเล่นแบบคว่ำเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันนะครับอ่าฝั่งนี้เล่นก่อนนะ player A กับ player B นะครับอ่าสมมติว่าแบบนี้เราการอ่านี่ครับข้าวโพดข้าวโพดก็อีกอันนึงเป็นองุ่นแล้วกันอย่างเงี้ยครับปั่นราคาหนึ่งใบแล้วก็ปลูกสองใบนะครับแล้วก็จั่วคืนสามใบอ่าจบหนึ่งฝั่งนี้ต่อไปตา player B นะครับอืมทำราคาข้าวโพดมาให้แล้วอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็อืมอืมอืมหรือว่าจะแกล้งมันสักหน่อยอ่ะปาดองุ่นไปทางนี้เลยละกันเห็นมันปลูกองุ่นแล้วเราเอาสักหน่อยนะฮะก็ปลูกฟักทองกับข้าวโพดอ่าโอเคก็จั่วสามใบจึ๊กจึ๊กอ่ะจากนั้นเนี่ยครับเมื่อเราเล่นจนครบหนึ่งรอบก็คือคนทุกคนเล่นคนละรอบใช่ไหมครับเราก็จะทำการเติมของจากตลาดเข้ามาที่เออไม่ใช่เติมของจากกองเข้ามาที่ตลาดนะครับสองใบโดยที่การเติมเนี่ยให้เปิดทีละใบนะครับแล้วก็เติมในตลาดที่เอ่อน้อยที่สุดถ้าน้อยที่สุดเท่ากันเติมซ้ายสุดก่อนเพราะงั้นอันนี้ก็เปิดมาปุ๊บก็เติมที่ตลาดที่น้อยที่สุดที่อยู่ซ้ายสุดนะครับปั๊บอีกใบหนึ่งก็ปั๊บอย่างนี้อ่า จบหนึ่งรอบครับแค่นี้แล้วก็วน first player ไปทางซ้ายนะครับ ก็คือวนอย่างเงี้ยปึ๊บลองหมุนซ้ายนะตามสากลแต่เล่นสองคนมันก็สับไปสับมาอย่างงี้นะครับ โอเค รอบที่สองครับ อ่า โอเค เฮ้ย องุ่น องุ่น อันนี้ที่สองจะได้สองบาท ที่หนึ่งได้บาทเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ปลูกปั้นข้าวโพด แล้วก็ปลูกอันนึงคือปลูกข้าวโพด แล้วก็ อ่า อีกอันนึง ปลูกมันฝรั่งแล้วกัน ปั๊บ จั่วสามครับ ปั๊บ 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 จบแบบ easy ต่อไปตา player A อืม ควรตามข้าวโพดนะ เพราะว่าเขาปลูกมาให้ แล้วก็ช่วยๆกันปลูกกันแล้ว นี่แตงโมใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นไปอย่างนี้ดีกว่าครับ ไปอย่างนี้ดีกว่า นี่ มันฝรั่งดีกว่า เพราะว่าเรามีมันฝรั่งเหมือนกัน ตลาดนี้มีแต่บวกไง เราปลูกไปก่อน มันฝรั่งหนึ่ง แล้วก็อ่ะ ข้าวโพดไปด้วยนะครับ นะ จั่วอีกสาม หนึ่ง สอง สาม จบหนึ่งรอบ เติมตลาดที่น้อยที่สุดนะครับ ชิดซ้าย ปั๊บ หนึ่ง ปั๊บ สอง วนกลับมา รอบที่สามแล้ว ถ้าสมมติดูอย่างนี้แปลว่าตอนนี้องุ่นลบสองอยู่ เอ้ย ไอ้แตงโมลบสอง เพราะว่าแตงโมกับองุ่นอย่างละหนึ่งใบ แต่ว่าแตงโม tier สูงกว่า เพราะฉะนั้นแตงโมจะได้โม แตงโมจะลบสอง ปกปั้น ไม่ลบหรอก ไม่ลบง่ายๆหรอก อ่า โอเค แตงโมหนึ่ง มันฝรั่งหนึ่งแล้วกัน โอเค อย่างนี้แล้วกันครับ จั่วสาม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไป ตา player B อืม ที่สองก็ยังได้อยู่ นี่ดีกว่า องุ่นดีกว่าครับ เพราะว่าเรามีองุ่นไง เราปลูกองุ่นดีกว่า แล้วก็นี่ด้วย ข้าวโพด มันข้าวโพดสามแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวอีกสามครับ อ่ะ เหมือนเดิมครับ fill สองใบตลาดน้อยสุด ก็คือต้องเป็นนี้เนาะ เพราะว่ามันอันนี้สาม สอง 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 อันนี้หนึ่ง อันเดียวก็เติมอันนี้ปึ๊บไปแรก แล้วอันนี้สองมาเติมนี่ โอ้โห เอาแล้ว อ่า วนไหมครับ รอบที่สี่แล้วครับ นี่คือเกินครึ่งเกมมาแล้วนะ เกมเล่นเร็วๆครับ เราต้องการให้ข้าวโพดเป็นที่สองอยู่นะอันนี้ เพราะว่าข้าวโพดเราเยอะเชียว เพราะงั้นเราต้องปลูกปั้นองุ่นลงไปอีก นี่ ต้องการให้ข้าวโพดเป็นที่สอง ไปไป องุ่นครับ แล้วก็องุ่นดีมะ องุ่นก็ยังได้ตังค์อยู่นะ ปั๊บ อีกใบหนึ่ง มันฝรั่งดีไหม ฝรั่งดีกว่า เอ้ย ฟักทองยังไม่ได้ปลูกเลยเหมือนกันเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ปั๊บ เอ้ย จั่วด้วย สามใบ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม Player A ครับ อืม Player A ถ้าฟักทองจะชนะได้ ถ้าฟักทองจะชนะอะไรได้บ้าง เล่นอย่างนี้แล้วกัน ฟ้า ฟักทอง อ่า ยังไม่แน่ มันยังหนึ่งเท่าอยู่นี่ แล้วก็ แต่อันที่น่าจะได้ อื้อหือ แตงโมก็ไม่แน่นะ ตอนนี้มันก็เสี่ยงทุกอันนั่นแหละ เอ่อ แต่ว่าไอ้เกรฟนี่น่าจะยืนพื้นมันน่าจะได้ตังค์อยู่นะ ก็ก็จะกำไรอยู่นะ จัดเลย สองดอกเลย ปักปัก จั่วสาม อ่า แล้วก็เติมเหมือนเดิมครับสองใบ เพราะงั้นต้องเติมอันนี้เนาะ ปั๊บ ปั๊บ อ่า อ่า อันนี้คือหมดกองนะครับ เมื่อการ์ดหมดกองไม่ได้จบเกมนะ เราเล่นจนหมดมือครับ แต่ว่าอีกสองรอบที่เหลือเนี่ย จะเล่นแบบคว่ำทั้งหมดแล้ว ตอนนี้จะคว่ำทั้งหมดเลยนะ โอเค เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคว่ำทั้งหมดเหรอ อันนี้ยังหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยนะ เพราะงั้นเราจะเป็นคุม เราจะเป็นคนคุมอำนาจตรงนี้เลยนะเนี่ย อ่า แต่เราไม่ควรลงแตงโมไปนะ เพราะว่าเขาไม่มีแตงโมเลย เขาต้องควรลงอะไรที่เขาต้องเจ็บปวด องุ่นไหม องุ่นก็ไม่ได้เราก็เจ็บด้วย ลงอะไรวะ ฟักทองเหรอ เฮ้ย ฟักทองไง อย่างน้อยเขาก็หนึ่งใบนะ ลงฟักทอง ป๊าบ ปลูกอะไรดีที่มันน่าจะได้กำไร ผมว่าแตงโมน่าจะมาอยู่นะ เอาความหนึ่งมาแล้วก็ไม่ต้องไปต่อแถวนะ เราความอย่างนี้เราไม่ต้องต่อแถวนะ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค ทางนี้ล่ะ เราหาฝั่งนี้มันจะไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วมันลง ไอ้ ไอ้หมอนี่มันลงอะไรไว้ เพราะฉะนั้นก็จะยากนิดนึง นี่เราก็แบบ ฉันไม่ได้ปลูกแตงโมเนี่ย ฉันยัดแตงโมลงไปดีกว่า ป๊าบ เอาละ นี่มัน นี่มันเริ่มเป็นการเล่นแบบยัดความชั่วร้ายลงไป สองใบป๊าบ อ่า โอเค แล้วก็วนไป ปึ๊บ อืม อ่า โอเค อันนี้อะไรก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะ แต่ว่า เฮ้ย มีอย่างนี้ได้นี่ ลงนี่ดีกว่า ปั๊บ แล้วก็อีกสองใบนี่ ส่วนทางนี้ เราไม่ได้ปลูกฟักทอง เพราะงั้นเราลงนี้ไปฟักทองอีกใบหนึ่งไป ปั๊บ แล้วก็อีกสองใบนี้ อ่า เนี่ยครับ ก็ถือว่าจบ จบเกมแล้ว พอจบเกมปุ๊บ เราก็จะมาดูว่า เราก็จะมาดูว่า เอ่อ ตรงนี้ตลาดนี้เป็นยังไง เราเปิดตลาดนี้ขึ้นมาเนาะ ปั๊บ ปั๊บ แล้วเราก็จะมาโซผลครับว่าตลาดแต่ละตลาดเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราโซให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่ยาก อ่ะ อันนี้ก็คือจะเห็นว่า อ่ะ เรา เราจะโซเนี่ยเราโซจากตลาดโมสก่อน ป้ายบนก่อน สถานะป้ายบนก่อน มาดูโมส อันไหนโมสสุด แบบตลาดนี้ แตงโมสอง อ่า ฟักทองสอง แต่ว่าแตงโมสถานะเทียไทยเบรกหนึ่ง ฟักทองสถานะไทยเบรกสี่ เพราะงั้นแตงโมชนะ แล้วก็หยิบแตงโมนะครับ ขึ้นมาอยู่ป้ายบนเลย อ่า แล้วก็เอาแตงโมเก็บมา แตงโมที่เหลือก็ออกไปนอกเกมเนาะ จากนั้น second most แน่นอนว่าก็ต้องเป็นตัวฟักทองเนาะ เพราะว่าฟักทองมีสองอัน สองอัน แล้วก็อันนี้มีใบเดียวนะครับ โอเค เป็นแบบนี้ ต่อไป most อันนี้คือ โอ้โห ฟักทองครับ สามใบ อ่ะ แล้ว least กลายเป็นองุ่นนะ เพราะมีใบเดียวน้อยสุดนะครับ เอาองุ่นติดลบป่ะ โอเค ลงมาปุ๊บ อ่ะ ลงมา ส่วนอันนี้ โอ้โห อันนี้ก็แน่นอนเลยว่าองุ่นนะครับ ได้ most นะครับ แล้วก็ข้าวโพดได้ second most นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยตามนี้เลย ปับปับ ชึบชึบ แล้วก็อันนี้ อ่ะ โอ้นี่สามใบเท่ากัน สามใบเท่ากันก็คือหนึ่งหนึ่งหมดดู most ก่อน อะไรไทเบรกดีสุด ก็แน่นอนว่าเป็นแตงโมไทเบรกดีสุดนะครับ แล้วก็ least เท่ากันเหมือนกัน ไม่สนใจว่าเป็นโจทย์อะไร สนใจว่าถ้ามันเท่ากันดูไทเบรกอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือมันฝรั่งเหนือกว่าฟักทองเหมือนกันก็เป็นมันฝรั่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้มาอ่า นี่คือราคาที่มันเป็น final นะครับ จากนั้นให้เรามาดูครับ ก็จะได้คำนวณง่ายๆหน่อยนะ ก็คือตรงนี้เรามีตรงนี้ให้เพื่อจะได้คำนวณง่ายๆเนาะ เราก็ดูเลยว่ามันฝรั่งเป็นยังไงราคา มันฝรั่งก็คือมีใบเดียวก็คือหนึ่งบาท มันฝรั่งก็หนึ่งบาทอย่างนี้เลยหนึ่งบาท ฟักทองเป็นยังไง ฟักทองเป็น โอ้โห ฟักทอง ลบสามแต้ม โคตรเดือด โอ้โห ตลาดเจ๊งฟักทองครับ แล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพดมีหนึ่งสองสามสี่ โอ้โห ข้าวโพดสี่บาท บ้าไปแล้ว สวนทางกันสุดๆ แตงโมครับ แตงโมหนึ่งสอง แตงโมก็สี่บาท โอ้โห องุ่นล่ะ องุ่นหนึ่งบาท ตลาดอันนี้คือวิ่งขึ้นสุดลงสุดเลยครับ อ่ะ แต่ทีนี้เราก็มาเปิดดูสิ่งที่เราปลูกกันเนาะ ว่าเป็นจังใดบ้าง นี่มา ปะ ปะ แล้วก็ปะ เปิดออกมา เธอมาหน่อยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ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  มันฝรั่ง โอ้โห โอ้โห หนักอ่ะ อือหือ โอ้โห แย่แหละ แย่แล้วฝั่งนี้ ฝั่งผู้เล่น บี อ่ะ นับครับ อ่ะ นับก็จริงๆไม่ได้นับยากอะไรครับ อันนี้ก็ข้าวโพด สี่ สอง แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้โห สิบห้า บวก สิบสอง ยี่สิบเจ็ด โอ้โห คือแตงโมนี่มันขายดีจัดอะ ยี่สิบเจ็ด ครับ อ่ะ ต่อไปอันนี้ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ห้า อ่ะ นี่ก่อน อ่ะ อย่างละสี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บวก สิบหก ยี่สิบเอ็ด ลบเก้า ก็คือ สิบสอง แต้มนะครับ ฝั่งนี้ก็ชนะไปเลย เพราะว่าทางนี้ตลาดฟักทองนี่คือล่วงมาลบสามใช่ไหมแต่ว่าทางนี้ไม่ได้ปลูกฟักทองเลย ทางนี้มีฟักทองมาสามคนก็ค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเล่นแบบนี้นะสำหรับเอ่อเอ่อ Hillock of Gardener นะครับ ก็เป็นเกมที่เล่นเร็วๆครับ เล่นไม่ยากนะครับ แล้วก็ลุ้นไปกับราคาที่มันจะปั่นป่วนไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นฝั่งตลาดกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่ไม่มีฝั่งติดลบเลยจะเป็นฝั่งบวกทั้งหมดก็จะสามารถบวกเลขกันได้ง่ายขึ้นนะเนาะก็จะเป็นฝั่งที่ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเกม The Hillock of Gardener นะครับศึกตลาดไร่แห่งขุนเขาก็ถ้าชอบก็ฝากติดตามเกมด้วยนะครับสำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ